จุดนี้คือที่ัดไ์เอีส์ระชาธิุตตรักเต็มรตมแลสอสองเามา

อานุทีานักปู่มาวุธรักธีคนที่สาที่สองของประเทศไทยพี่ๆน้องผู้ขาสตามนี้ค่ะานี้ไอางนี้ไปอาวุธรักธรมบี you